ชี้มวยชอบศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมนะครับชกกันทั้งหมดเนี่ยเก้าคู่ครับหยิบยกมาให้หน้าช่องเป็นแนวทางชุดจตุรภาคีสั้นๆง่ายๆตามสไตล์ชี้มวยชอบนะครับมวยปีใหม่นะครับใกล้ช่วงเทศกาลเนี่ยเล่นแบบระมัดระวังตัวด้วยนะครับออกตัวแต่งแบ่งกินเอาสองข้างนะสำหรับพี่ๆท่านใดที่รักมวยเชียร์มวยชอบเล่นมวยและต้องการหาสถานที่กดมวยที่มั่นคงทางด้านสถาบันการเงินครับชี้มวยชอบขอแนะนำเลยนะครับที่นี่ที่เดียวมั่นคงที่สุดแล้วในตอนนี้คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปฉันได้เลยหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยครับ แอท จี โอ ดี แปดเก้า มีแอดนำหน้าด้วยนะมั่นคงปลอดภัยอุ่นใจสบายใจแน่นอนครับชี้มวยชอบการันตีชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาสมัครเข้ามาวันนี้นะครับท่านก็จะได้เข้ากลุ่มฟังภาคหูครับจากทีมงานชี้มวยชอบส่งเลทราคาก่อนชกส่งข้อมูลเนื้อตัวนักมวยและส่งสรุปวิเคราะห์โมเมนตัมความน่าจะเป็นสั้นๆง่ายๆตามสไตล์ชี้มวยชอบนะครับวันนี้ไปกันต่อลุยกันใหม่ศึกเพชรยินดีนะครับส่วนสถิติเมื่อวานนี้นะครับมีได้มีโดนก็อัปเดตกันในเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ติดตามกันมาก็คงจะทราบกันดีนะครับพวกฉันเนี่ยไม่มีสรรพคุณใดๆอวดอ้างครับแต่มีสถิติให้ดูทุกคู่ทุกรายการครับคำพูดมากมายมวยตายก็จ่ายเขาอยู่ดีครับเอากันแบบตรงไปตรงมานะครับไม่สร้างความงมงายแน่นอนวันนี้ไปเริ่มกันที่คู่แรกครับไม่ต้องสวดอะไรกันเยอะแยะไปหวดกันที่คู่ที่หนึ่งครับศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมไปกันที่คู่ที่หนึ่งครับชิคาระเพชรยินดีอะคาเดมี่จะพบกับทางด้านเจ้าเขตตะวันมกชสุพรรณบุรีครับเขตตะวันเนี่ยสดจีเลยพี่จ๋าครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้าชิคาระก่อนเลยครับชิคาระคนนี้ครับเด็กหนุ่มรุ่นใหม่ครับเจแปนส่งเข้าประกวดนะครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบแปดเลยอายุสิบห้าปีครับยังโตได้อีกนะครับสำหรับทางด้านเจ้าชิคาระคนนี้เป็นมวยของทีมงานผู้จัดนะครับสไตล์การชกของชิคาระเนี่ยตัวนี้เป็นมวยซ้ายครับฝีมือครบเครื่องเลยนอกได้ในมีอนาคตสดใสครับตั้งใจฝึกซ้อมนะวันนี้ลดไป ศูนย์จุดแปด ปอนด์ครับมวยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับไปดูกันที่ทางด้านสถิติครับไฟล่าสุดเนี่ยชิคาระก็ไปแพ้ให้ทางด้านเจ้าน็อตใหม่วออุรชาในศึกเพชรยินดีครับเราไปดูกันที่ทางด้านเจ้าเขตตะวันคู่ชกครับเขตตะวันคนนี้ครับอายุ ยี่สิบ ปีเป็นมวยรุ่นพี่ ห้า ปีนะครับส่วนสูงนี่ปาดหัวตัวเท่าเลยแหละเป็นคนจังหวัดนครราชสีมาครับชกมาแล้วนี่ก็ร้อยกว่าไฟนะสไตล์การชกเนี่ยตัวนี้เป็นมวยบู๊ครับเตะขาเจาะยางขว้างกระจกนะครับซ้อมที่ค่ายสิทธิ์สุดยอดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับไปดูกันที่ทางด้านสถิติการชกครับสามไฟหลังเนี่ยชนะรวดมาเลยแบบว่าชนะน็อกมานะครับ ไปชนะน็อกทางด้านเจ้าเพชรอ่างเปาไฟล่าสุดนี้ไปชนะน็อกเจ้าเสือดำอเพชรขุนศึกมานะครับเอาละครับเราไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าชอบก็จัดขัดใจก็สวนฉันมาได้นะตามกำลังทรัพย์ได้เลยครับคู่นี้ชี้มวยชอบชอบไปที่ทางด้านเจ้าชิคาระเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับไม่หลับไม่หล่นเนี่ยคิดว่าแพ้ยากครับสำหรับวันนี้ชิคาระชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาครับเราไปต่อกันที่คู่ที่สองของรายการครับเพชรพัชระศูนย์กีฬากุดฉิมจะพบกับทางด้านเจ้าสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับเสือตันขยันตีพบสูงยาวเสาทรเรศครับกระดูกการผ่านมวยเนี่ยเบียดเบียดกันเลยครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้าเพชรพัชระก่อนเลยครับเพชรพัชระคนนี้ครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นมวยรุ่นพี่นะครับเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับชกมาแล้วนี่ก็ สี่สิบ กว่าไฟนะทางด้านสไตล์การชกเนี่ยตัวนี้เป็นมวยเดินครับบูดุดันอันตรายเลย วงในก็ไล่แขนดีครับกล้าแลกกล้าบวกนะสำหรับทางด้านเจ้าเพชรพัชระนะครับไปดูกันที่ทางด้านสถิติครับไฟล่าสุดนี้ก็ไปชนะทางด้านเจ้าปืนกลปอประจักษ์มาที่ศึกเพชรยินดีเราไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกครับสิงห์ก้องธรณีมวยไทยตัวนี้สูงชะลูตูดปอดยอดขุนพลหลายพอยต์เลยนะครับอายุ สิบเก้า ปีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะได้ช่วงได้ใหญ่ได้ร้อยครับเป็นคนจังหวัดยะโสธรครับชกมาแล้วนี่ก็ สามสิบ กว่าไฟนะครับทางด้านสไตล์การชกเนี่ยตัวนี้เป็นมวยขวาครับเข่าในเหนียวแน่นหนึบหนับเลยซ้อมที่ค่ายสามารถพยัคฆ์อรุณยิมวันนี้ลดไป ศูนย์จุดห้า ปอนด์สบายๆครับซ้อมมา สอง อาทิตย์กว่าๆนะครับมวยคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมานะครับไปดูกันที่ทางด้านสถิติครับสามไฟหลังของสิงห์นะครับก็ชนะน็อกรวดเลยนะครับไปชนะน็อกซุปเปอร์บอลไปชนะน็อกเจ้า เอฟ วัน ปอเพชรมวยไทยมาแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับก็ไปชนะน็อกทางด้านเจ้าสิงห์ดำชอห้าพยัคฆ์มาที่ศึกเพชรยินดีเอาละครับเราไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าคู่ที่สองศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมชี้มวยชอบชอบไปที่ทางด้านเจ้าสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับเข้ารองสิงห์ไปก่อนเลยมีราคาแต่งตัวแน่นอนครับสิงห์คีบติดคิดตังครับสูงยาวสาวกรีดนะครับแทงแต่ละทีที่ขี้หักในแน่นอนครับเราไปต่อกันที่คู่ที่สามครับคู่รองน้องคู่เอกปากีสถานเอราวัณจะพบกับทางด้านเจ้าเหนือธรณีพุทธประชาชื่นเก้าไฟไร้พ่ายนะครับไม่ได้จับฉลากมานะครับสำหรับเหนือธรณีคนนี้ไปดูกันที่ทางด้านเจ้าปากีสถานก่อนเลยครับมวยรุ่นพี่อายุ ยี่สิบ ปีครับส่วนสูงนี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เลยสูงชะลูดตูดปอดยอดขุนพลเลยนะครับเป็นคนจังหวัดปัตตานีครับชกมาแล้วนี่ก็ สี่สิบ ไฟนะครับทางด้านกระดูกมวยการผ่านมวยเนี่ยทางด้านเหนือธรณีจะดูได้เปรียบครับไปดูกันที่ทางด้านสไตล์การชกครับของทางด้านปากีสถานนะครับปากีสถานคนนี้ครับตัวนี้เป็นมวยขวาครับสูงยาวสาวกรีดครับคีบติดคิดตังครับถ้าคีบไม่ติดก็ตัวใครตัวมันนะ เราไปดูกันที่ทางด้านสถิติครับไฟล่าสุดนี้ก็ไปแพ้ให้ทางด้านเจ้าเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์มาที่ศึกเพชรยินดีช่วงที่สองเราไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกกันต่อเลยครับเหนือธรณีคนนี้ครับก้าวไฟไล่พ่ายเลยนะเรียกได้ว่าสดมากๆเลยไปดูกันที่ทางด้านเหนือธรณีครับอายุสิบหกปีครับเด็กคนนี้ส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดครับเป็นคนอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับชกมาแล้วนี่ก็เจ็ดสิบไฟนะทางด้านกระดูกมวยการผ่านมวยเนี่ยได้เปรียบครับจะเสียเปรียบเรื่องช่วงชกนะครับสำหรับทางด้านเจ้าเหนือธรณีเรียกได้ว่านอกได้ในมีครับเด็กคนนี้สองไฟหลังสุดเนี่ยก็ชนะทางด้านเจ้า เพลงเอราวันแล้วก็ไปชนะทางด้านเจ้าเพชรทองเก้าพัชระยิมมานะครับที่ศึกเพชรยินดีเอาละครับไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าคู่นี้นะครับชี้มวยชอบชอบไปที่ทางด้านเจ้าเหนือธรณีพุทธประชาชื่นครับเข้ารองเหนือธรณีไปก่อนเลยมีราคาก็แต่งตัวเอานะครับสำหรับคู่นี้ชอบไปที่ทางด้านเจ้าเหนือธรณีพุทธประชาชื่นครับเราไปต่อกันที่คู่เอกเพลงนำรายการช่วงที่หนึ่งครับจากกัวเพชรยินดีอะคาเดมี่จะพบกับทางด้านเจ้า เพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับจากกัวเนี่ยเรียกได้ว่าเห็นเงาตะวันฉายลางๆนะครับรูปร่างหน้าตานี่ก็หล่อเหลาเอาการเลยแหละอายุสิบเก้าปีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเลยเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับชกมาแล้วนี่ก็แปดสิบกว่าไฟนะทางด้านกระดูกมวยการผ่านมวยเนี่ยสูสีครับจากกัวจะได้เปรียบนะครับสำหรับทางด้านเจ้าจากัวนะครับตัวนี้เป็นมวยขวาครับฝีมือครบเครื่องเลยนอกได้ในมีครับเป็นน้องชายของเฟอร์รารี่นะครับได้แชมป์ช่องเจ็ดไปเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับสำหรับทางด้านจากัวนะครับไฟล่าสุดนี่ก็ชนะน็อกทางด้านเจ้าเพชรน้ำเอกสอเปรมบุตรมาที่ศึกเพชรยินดีเราไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกครับเพชรสองเลราวัยมวยไทยเพชรสองเลคนนี้ครับสูงยาวสาวกรีดครับตัวนี้เป็นมวยเข่าครับหน้าบ้านนี่รับจ้างตีเข่าเลยเป็นคนจังหวัดสงขลาครับชกมาแล้วนี่ก็ห้าสิบกว่าไฟนะครับไปดูกันที่ทางด้านสถิติการชกครับไฟล่าสุดนะครับของเจ้าเพชรสองเลนะครับก็ไปชนะทางด้านเจ้าเด่นผาด่างศูนย์กีฬากุดฉิมมาที่ศึกเพชรยินดีช่วงที่สองนะครับเอาละครับเราไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าคู่ที่สี่คู่เอกเพลงนำรายการชุดจตุรภาคีชี้มวยชอบชอบไปที่ทางด้านเจ้าจากัวเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับวันนี้จากัวเนี่ยเฉิดฉายแน่นอนครับจังหวะมวย ไอ คิว มวยเนี่ยจะอยู่ที่ทางด้านเจ้าจากัวนะครับถ้าทางด้านเจ้าเพชรสองเลนคีบไม่ติดก็ไม่ได้คิดตังค์นะสำหรับคู่นี้ชอบไปที่ทางด้านเจ้าจากัวบรรยากาศดูดีกว่าตีนิดตีหน่อยราคาวิ่งครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ชี้มวยชอบหน้าช่องชุดจตุรภาคีสำหรับพี่ๆท่านใดที่ต้องการฟังมวยหูนะครับก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปฉันได้เลยนะหรือว่า add ไลน์มาได้เลยครับ แอท จี โอ ดี แปดเก้า มีแอดนำหน้าด้วยวันนี้ออกตัวสุขขังวัดดวงมรณังครับเล่นมวยไม่ออกตัวนี่มีหวังได้ออกตังกันแน่นอนด้วยความหวังดีจากชี้มวยชอบสวัสดีครับพบกันใหม่ อี พี ต่อไป